อ้าวใครอยากสวยอยากงามต้องดูครับ
อ้วนเหรอคะ
สิ่งส่วนเกินของผู้หญิง
มันรู้สึก อึดอัดแล้วก็เป็นเรื่องยากกับการที่จะหาเสื้อผ้าสวมใส่
ทานอะไรเข้าไปแล้วแบบก็อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแล้วคนก็ทักบ่อยๆด้วยว่าเออขาใหญ่แขนใหญ่
สมัยก่อนใช่ไหมคะเขาอาจจะมองว่าไขมันเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ผู้หญิงดูสวย แต่ว่าตอนนี้นี่คือเอาออกไปให้ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี
ความอ้วนเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการเลยใช่ไหมคะ การลดความอ้วนในปัจจุบันก็มีหลากหลายวิธีแตกต่างกันไป แต่เมื่อผอมแล้วคุณก็ยังกินอาหารในปริมาณที่เยอะเหมือนเดิม หรือไม่ได้ออกกำลังกายเลย ต่อให้ดูดดูดดูดไขมันสักกี่ร้อยครั้ง ก็ไม่สามารถผอมได้หรอกค่ะคุณขา
เริ่มทานเนี่ยตั้งแต่อายุ11ตอนนั้นเด็กๆเลยแล้วน้ำหนักเยอะคุณแม่ก็เลยพาไปทานไปหาหมอหมอก็สั่งยาลดน้ำหนักพอทานเข้าไปเสร็จทีนี้ก็คือทานอะไรไม่ได้ก็เริ่มแบบว่างอแงอาจจะอาเจียนอะไรเงี้ยก็อายุเยอะแล้วค่ะ10ประมาณ11อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าหยุดไม่ไหวแล้วก็เลยเลิกพอเลิกเสร็จก็หยุดไปตั้งนานเลยนะคะแต่พอหยุดปุ๊บน้ำหนักมันก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆจากแบบว่าตอนนั้นที่ไปหาหมอน้ำหนักแค่30-40กิโลคือแบบอายุ11เนี่ยก็ขยับไปเรื่อยเป็น50-60ขึ้นไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งว่าจนวัยรุ่นเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยตอนนั้นไปเรียนเนี่ยพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยที่บ้านก็แฟชั่นคุณแม่ก็ทานพี่สาวก็ทานน้องสาวก็คือผู้หญิงหมดเลยแล้วที่บ้านคืออ้วนไงคะก็เลยบอกว่าโอเคทานทุกคนทานเราก็ทานน้ำหนักจะได้ลงเพราะพอเริ่มทานเสร็จนี้น้ำหนักลง 20กิโลลงแบบลงเร็วมากเลยพอลง20กิโลเสร็จมือไม้ก็เริ่มชาละทีนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนจะช็อกคือร่างกายเนี่ยคือเข้าห้องน้ำตลอดถ่ายเข้าห้องน้ำแบบจนแบบไม่ไหวแล้วจะตายแล้วก็เลยแบบชงน้ำหวานทานกรอกเข้าไปเสร็จแล้วก็แบบว่าหยุดแล้วไม่ไหวแล้วมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่รับแล้วถ้าคือเราทานต่อไปเราต้องตายแน่ๆเลยก็เลยหยุด
คุณทราบไหมคะ ว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของการลดความอ้วนคืออะไร ก็เกิดจากความไม่มั่นใจในรูปร่างสรีระของตนเองไงล่ะคะ จึงต้องลดน้ำหนักเพื่อให้เกิดความมั่นอกมั่นใจมากขึ้น จะเดินจะเหินไปไหนมาไหนก็จะได้สวยสะดุดตา ทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ และที่สำคัญนั่นก็คือ อยากให้ตนเองดูสวยงาม น่ามองในสายตาของคนรักนั่นแหละค่ะ คนเราไม่ได้ดูกันที่รูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ นิสัยที่ดีและพฤติกรรมที่น่าคบหาต่างหาก ที่ทำให้ผู้อื่นอยากเข้าใกล้คุณ ที่เราเรียกกันว่าเสน่ห์นั่นแหละค่ะ หรือถ้าคนที่ต้องการลดความอ้วนจริงๆ เพราะได้รับอันตรายจากความอ้วน ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน หรือแม้กระทั่งข้อกระดูกเสื่อมก็ตาม เพราะน้ำหนักที่มากเกินพอดี ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วล่ะก็ คุณควรใช้วิธีออกกำลังกาย และควบคุมอาหารจะดีกว่า นอกจากหุ่นดีสมใจแล้ว ยังมีสุขภาพแข็งแรงอีกด้วยนะคะ
Mambo number 5.